เดี๋ยวเอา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 ล่อนคำนั้นตอนเดียวเอาป่าใหญ่ๆมาเอาก็หินเล็กหินใหญ่แต่เขาเอา
ทุกคนเคยมีความสุขไหม
ว่าน้ำมันยังบ่ออก
ความสุขของคุณคืออะไร ที่ทำตอนนี้อาจเป็นความสุขเล็กๆ เป็นสุขที่หาไม่ได้ในที่ใดๆ เป็นความสุขใจ ได้เห็นความสามัคคี
วางบนแล้วก็ไหลหมดแล้วนะรถมันเปียกไงไม่อัดเปียก
ได้เห็นรอยยิ้ม ของทุกๆคน มีความสุข ที่ได้เจอครูบาอาจารย์ที่คอยพร่ำสอนแต่สิ่งดีๆ ให้ทำแต่ในสิ่งดีๆ เป็นความดีที่หาไม่ได้ในที่ใดๆแล้ว ทำแต่ในสิ่งดีๆ ทำประโยชน์ เป็นความสุขที่แท้จริง และก็อยากเก็บความทรงจำนี้ ไว้ในใจของเราตลอดไป ขอขอบคุณวัดป่าธาราภิรมย์ที่มอบความสุขนี้ให้พวกผม